วันนี้เราจะมาซักชุดเจ้าสาวกันนะคะ ลูกค้า ชุดเจ้าสาวสีแดงตกใส่หน่อยๆ เห็นไหมคะ มองไม่ค่อยเห็น มีสีตกใส่นะคะ แล้วก็คราบชายกระโปรงเลอะอย่างนี้เลยนะคะ เราจะใช้คู่เก่งนะคะ น้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวร่วมกับไฮเตอร์มาเล แช่ซักขจัดคราบสีหมองสีตกคราบสกปรกฝังลึกนะคะ ส่วนผสมนะคะ เป็นชุดสีขาว แต่ว่าเป็นผ้ามุ้งๆอย่างนี้เรากลัวจะโดนเคมีไม่ได้นะคะ ลูกค้าเราจะใส่มาเลน้อยๆ ค่อยๆเพิ่มนะคะ ถ้าไม่ออกใช้น้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวร่วมกับไฮเตอร์มาเลนะคะ ส่วนผสมน้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวหนึ่งส่วนไฮเตอร์มาเลครึ่งส่วนก่อนนะคะ ถ้าไม่ออกค่อยๆเพิ่ม เดี๋ยวเราจะมาดูผลงานกันนะคะ ว่าคราบสกปรกฝังลึกที่ชายกระโปรงนี่จะหลุดออกไหม สีหมองๆสีตกใส่นี่จะหลุดออกไหมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลงานกันอีกรอบค่ะ ผลงานกันนะคะ หลังจากที่แช่ซักขจัดคราบชุดเจ้าสาวนะคะ เป็นผ้ามุ้งมุ้งแล้วก็ผ้าลูกไม้นะคะ แล้วใช้คู่เก่งน้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวร่วมกับไฮเตอร์มาเลนะคะ แช่ผ้าสีตกใส่ สีหมองหมองหลุดออกไปหมดแล้วนะคะ สีที่ตกใส่ แล้วก็คราบสกปรกฝังลึกที่ชายกระโปรงนะคะ ลูกค้า เห็นไหมคะ ที่เลอะเลอะหลุดออกหมดเลยนะคะ ผ้าก็ขาวขึ้น ที่ปักเป็นเลื่อมเป็นมุกก็ไม่เสียหายนะคะ ลูกค้า ใช้คู่เก่งนะคะ น้ำยาซักผ้าสีและผ้าขาวร่วมกับไฮเตอร์มาเล แช่ซักขจัดคราบสีตกคราบสกปรกฝังลึกคราบสีหมองๆได้หมดเลยนะคะ นี่คือผลงานที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ